อันนี้ในกรณีที่ตั้งกล้องเสร็จแล้ว เราไปที่สอง หรือโปรแกรม เอส โอ เราไม่ต้องตั้งกล้องเรากด go ไปเลย แล้วก็ กดป้อนค่าพิกัด ใส่ พี ที แล้วป้อนค่าพิกัด โอเค แล้วก็หมุนหา เราได้แล้ว แล้วก็ยิง เดินหน้าเจ็ดมิลแปดมิลเลย